จากเรื่องปืนเถื่อนมาดูเรื่องของซิมการ์ดเถื่อนกันบ้างคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะ มันมีกฎหมายบังคับไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมาหมดเขตไปแล้ว ถ้าคนที่มีถือชื่อเราเองเฉยๆแต่ถือเกิน
เยอะๆ
100 ซิมเนี่ยนะฮะถ้าไม่ไปแจ้งแสดงตัวเขาตัดเลยนะ
เออ
เพราะว่ามันเจอแบบนี้เยอะมากคุณผู้ชม
ค่ะ
ล่าสุดตำรวจสอบสวนกลางเขาไปจับคนที่ขายซิมเถื่อน คือลงทะเบียนเป็นชื่อคนโน้นคนนี้ไว้แล้วอ่ะแล้วไปขายต่อให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาไปใช้งานนะฮะเนี่ยไปจับได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ 2 ราย แล้วก็พะเยาอีก 1 รายทั้งหมดเป็นผู้ต้องหา 3 คนนะครับแล้วจับคาหนังคาเขาระหว่างที่กำลังจะเอาซิมเถื่อนพวกนี้ไปขายที่ชายแดนนะ ผู้ต้องหาที่จับกุมได้วันนี้นะครับคนแรกเลยก็คือผู้ชายชื่อนายสุภกิจอายุ 29 ปี คนที่ 2 อนุชิตอายุ 27 ปี 2 คนนี้จับได้ที่บ้านพักที่เชียงรายฮะโดยสุภกิจเนี่ยเจอของกลางเป็นซิมที่ลงทะเบียนแล้ว 61 เลขหมาย อนุชิตเยอะขึ้นอีก จากเมื่อกี้หลักร้อยเมื่อกี้หลัก10นี่เป็นหลักร้อย อนุชิตนี่ 300 เลขหมาย ส่วนอีกคนจับได้ที่บ้านพักที่พะเยาเป็นผู้หญิงชื่อพิชามน คนนี้หนักกว่าฮะ 1,382 เลขหมาย ทีนี้ที่มาที่ไปที่นำมาสู่การจับกุมวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตำรวจเขาไปจับสมาชิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย แล้วเขาก็ขยายผล จนไปเจอว่าอ๋อซิมการ์ดทั้งหลายที่เอามาใช้ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะมีกลุ่มผู้ต้องสงสัยอยู่ในเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยสั่งซื้อโทรศัพท์ซิมการ์ดที่มีการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากเครือข่ายของสมาชิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกจับกุมเป็นจำนวนมาก ดูแล้วก็น่าเชื่อว่าพวกนี้ก็คงจะสั่งซื้อเพื่อเอาไปขายให้กับขบวนการมิจฉาชีพนี่แหละ ซึ่งขบวนการเหล่านี้มีทั้งที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมาแล้วก็ในลาวครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็สืบต่อจนเจอว่ามีซิมการ์ดที่ถูกส่งทางพัสดุมาให้กับเครือข่ายในเชียงราย 2 จุด และพะเยาอีก 1 จุด ก็เลยวางแผนเข้าไปจับกุมวันนี้ เป็นผู้ชาย 2 คนที่เชียงราย แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่พะเยานี่แหละนะฮะซึ่งเบื้องต้นทั้ง 3 คนก็รับสารภาพว่าซื้อซิมการ์ดพวกนี้เพื่อจะเอาไปขายต่อให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆครับ